เราไม่เคยบอกเลยว่าเด็กของเราจบ จากที่นี่เราได้งานทำเลยทันที เราจะบอกทุกครั้งว่าเด็กเราได้งานทำขณะที่ทำงานทุกคน หลักสูตรของที่นี่ทุกสาขาเราจะบอกได้เลยว่าเราไม่ได้เลือกนักศึกษาแล้วเข้ามาเรียนแล้วก็ฝึกงานแล้วก็ทำงาน แต่เราจะถามเด็กตั้งแต่แรกเลยว่าคุณอยากจะทำงานที่บริษัทอะไรของประเทศไทย
โลจิสติก สำหรับธุรกิจออนไลน์นะครับไม่ใช่ทางเลือกครับแต่เป็นทางรอดครับผม
น้ำมันมันแพงนะคะ เดินทางด้วยเรือก็ได้ค่ะ
แอร์คาร์โก้มันโก้จริงๆครับ
ขนส่งขนใจขนไกลไปถึงอนาคตค่ะ
จริงๆกระแสโลจิสไม่ไม่ตกเลยนะคะ ถ้าถ้าบอกว่า สอง ปีที่โควิดเนี่ยก็ถือว่าวิทยาลัยเนี่ยโลจิสก็เด็กก็เรียนเยอะ แล้วก็ในช่วง สอง ปีหลังจากโควิดแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ายิ่งเยอะกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอคนก็จะมองเห็นแล้วว่าหลายอุตสาหกรรมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตกงานก็มีนะคะ แล้วก็รายได้ก็ไม่เป็นที่คิดเอาไว้ แต่ว่ากลายเป็นว่าโลจิสยัง stable อยู่ แล้วก็เพิ่มมากขึ้นด้วยในทุกอุตสาหกรรม แล้วก็ยิ่งมีความจำเป็นต้องใช้ยิ่งเรื่องของน้ำมัน เรื่องของการขนส่งเนี่ยมีผลมากเท่าไหร่ หรือว่าปัจจุบันเนี่ยเราหันมาสนใจเรื่อง อี วี เรื่องของ Green Logistics เนี่ยกลายเป็นว่ากลับเป็นที่ต้องการ เรียกว่าภาครัฐเองก็ให้ความสนใจด้วย เรายื่นค่ะ เรายื่นขอเป็นคนอบรม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามหาวิทยาลัยอะค่ะ หรือวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเนี่ยเป็นที่แรกในเรื่องของการศึกษา แล้วก็อบรมเรื่องนี้ด้วยแล้วเนี่ยเด็กๆที่จบจากที่วิทยาลัยอะค่ะ ก็จะติดตัวเองไปด้วยเลยกับ certificate ตัวนี้ คล้ายๆกับจปที่ติดตัว เราโชคดีว่าเราได้ทำงานร่วมกับภาครัฐในเรื่องของการขนส่งอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมในเรื่องของการทำคู่มือ แล้วก็การอบรมต่างๆนะคะ แล้วก็ทางภาครัฐเองก็มองแล้วให้ความสนใจ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นสถาบันการศึกษา ที่ควรจะเริ่มต้น เพราะว่าถ้าเป็นภาคเอกชนเลยเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของกำไรเรื่องของรายได้เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ต้องถือว่าวิทยาลัยโลจิสติกส์เนี่ยค่ะก็คือเป็นวิทยาลัยที่เริ่มต้นตั้งแต่แรก แล้วก็มีบุคลากร แล้วก็มีนักศึกษาที่พร้อมที่จะเข้าไปทำงานในส่วนนี้ได้ทั้งหมดค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อฟอร์ดนะครับ ชื่อเล่น ชื่อจริงชื่อนายกิตนัทกนกเงินวงศ์ครับผม เรียนอยู่สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนสำหรับธุรกิจออนไลน์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อน้ำทิพย์ค่ะ นางสาวจุฑาทิพย์ปันทกาลังค่ะ ชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาการจัดการธุรกิจพาณิชย์นาวีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อฟีฟ่าครับ ชื่อจริงชื่อนายพนบดินทร์บัวมากครับผม อยู่สาขาการจัดการขนส่งสินค้าทางอากาศครับ ตอนนี้อยู่ปีสองครับ
สวัสดีค่ะ พี่กี้นะคะ ทิติยาสุดลาภาค่ะ จากสาขาการจัดการการขนส่งค่ะ ชั้นปีที่สองค่ะ
พี่ชื่อแบมนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวจิดาภาหิรันวรค่ะ เป็นนักศึกษาจากสาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ
ในตอนที่ผมเข้ามาในปี หกสามผมเห็นว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังจะมาครับผม ในหลาย ๆ บริษัทนี่ก็เริ่มปรับตัวเข้าสู่ออนไลน์มากขึ้นครับผม ผมเลยคิดว่ามาในสายนี้อาจจะได้โอกาสหางานที่มากขึ้นครับผม
เพราะว่าหนูอยากทำงานเกี่ยวกับสายเรือค่ะ ด้วยตัวหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ หนูก็เลยอยากไปเรียนการเดินเรือ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ให้ลงเรือค่ะ หนูก็เลยผ่านมาเป็นเรียนสาขาวิชาการจัดการธุรกิจพาณิชย์นาวีค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกทำเอกสารค่ะ
ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ที่วิทยาลัยเนี่ยครับ ส่วนตัวแล้วอ่ะชอบเกี่ยวกับทางเครื่องบินครับ แล้วก็ชอบเกี่ยวกับการขนส่งอะครับ แล้วก็หาข้อมูลดูแล้วก็มาพบกับที่เนี่ยครับ
ตอนแรกที่เรียกเราขนส่งเพราะว่าอาจารย์ค่ะไปแนะแนวที่โรงเรียนค่ะ เรารู้สึกว่าเราก็มีความสนใจเพราะเขาพูดประโยคนึงมาว่าเรียนขนส่งไม่มีวันตกงานค่ะ เพราะว่าทุกอย่างคือต้องแบบขับเคลื่อนด้วยการขนส่งอยู่แล้ว
ด้วยเราเจอ เหตุการณ์โควิดนะคะ แล้วก็ทำให้แบบมีการไป research มาค่ะว่าสาขาไหนเนี่ยมีการทำงานที่ไม่ตกงานบ้าง ก็ไป research มาเจอข้อมูลนะคะการจัดการโลจิสติกซึ่งตอนแรกมีความเข้าใจว่าอ๋อเรียนโลจิสติกต้องเรียนขนส่งแน่เลย แต่จริงๆอ๋อมันไม่ใช่ค่ะ ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ
ที่เรียนนะครับเริ่มมาจะเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับโลจิสติกทั่วไปครับผมในสาขาโลจิสติกสำหรับธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็จะมีการเรียนโลจิสแล้วก็ได้ทั้งศาสตร์ของการบริหารการจัดการออนไลน์ด้วยครับมันสามารถที่จะต่อยอดได้ในหลาย ๆ ส่วนเลยครับแล้วก็มีการเรียนพื้นฐานทั่วไปเศรษฐศาสตร์การตลาดอะไรพวกนี้ครับผม
หนูเป็นผู้หญิงซึ่งผู้หญิงที่อยากจะลงเรือได้นั้นคือลงไม่ได้ค่ะ จะลงได้แค่ผู้ชายเท่านั้นค่ะ ถ้าจบธุรกิจพาณิชย์นาวีนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายถ้าจะไปต่อการเดินเรือก็คือต้องไปเรียนปโทเป็นสายการเดินเรือค่ะ ผู้หญิงก็จะทำเกี่ยวกับเอกสารค่ะ วิชาเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับเอกสารธุรกิจพาณิชย์นาวี แล้วก็พิกัดศุลกากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนส่งก็เรียนเกี่ยวกับการวางแผนเส้นทางค่ะ เราจะวางแผนเส้นทางยังไงให้ประหยัดต้นทุนในการเดินรถเนี่ยให้มากที่สุด แล้วก็วางแผนยังไงให้ว่าในการขนส่งครั้งหนึ่งเนี่ยเราขนต้องขนส่งเท่าไหร่เพื่อให้ประหยัดต้นทุนตรงนี้ไปค่ะ ลดการออกรถมากที่สุดค่ะ
จริงๆ แล้วการจัดการโลจิสติกนะคะไม่ได้เรียนแค่เฉพาะขนส่งค่ะ เรามีเรื่องของ Inventory ด้วย มีเรื่องของปฏิบัติงานในคลังสินค้า มีหน้างานในเรื่องของพนักงานที่ดู research ในเอกสารอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
ที่ชอบมากที่สุดคืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชันที่ได้เรียนครับผมแล้วก็การเข้าไปสู่สถานประกอบการครับผมสามปีที่ได้เรียนมาที่ชอบที่สุดนะครับ
ชอบบรรยากาศภายในมอค่ะ แล้วก็สาขาของหนูเนี่ยก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งอาจารย์และเพื่อนๆ แล้วก็รุ่นพี่คอย support อยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าวิชาไหนที่เราเรียนไม่ได้ก็จะไปถามรุ่นพี่ค่ะ รุ่นพี่ก็จะให้คำตอบเราได้ค่ะ
ครับถ้ารุ่นพี่ไม่ได้อะมีไหม
ถ้ารุ่นพี่ไม่ได้ก็ไปหาอาจารย์ค่ะ ใช่
ชอบเกี่ยวกับประเภทของสินค้าครับเพราะว่ามันมีหลากหลายแล้วเราก็ต้องเรียนรู้กับมันมันเป็นความท้าทายอะครับเราจะได้จัดการมันได้อย่างถูกวิธี
คือชอบเรียนการวางแผนการขนส่งค่ะ วางแผนเส้นทางว่าเราจะใช้เส้นทางไหนในการขนส่งครั้งนี้ค่ะ
ถ้าพูดถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงนะคะก็อาจจะมีช็อกหน่อยที่แบบว่าเราเข้ามาคือเราก็จะเจอแต่ป่าแต่ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยคือบรรยากาศนะคะตอนนี้เราเจอมลพิษก็คือที่เนี่ยอากาศดีมากค่ะบางทีอากาศดีจนเราอาจจะตื่นสายได้เลยแบบนี้ค่ะประมาณนี้แล้วก็ที่เนี่ยค่ะคือมันอาจจะดูเงียบเหงาก็จริงแต่ว่าทางวิทยาเขตของเราเนี่ยค่ะมีกิจกรรมให้น้องๆเนี่ยได้ร่วมสนุกกันเยอะมากอย่างปัจจุบันเนี่ยก็มีในส่วนของหอในนะคะมีตลาดน้องๆเนี่ยสามารถเข้ามาจับจ่ายสายซื้อสอยกันได้แล้วก็มีในเรื่องของคอนเสิร์ตที่นั่นด้วยค่ะในในวิทยาเขตของเราในในตึกของเราเนี่ยก็มีกิจกรรมให้น้องๆเนี่ยได้มาร่วมกันค่อนข้างที่เยอะอย่างปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมที่จะใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยก็คือกิจกรรม Ambassador ค่ะ
ตัวผมเนี่ยเป็นรุ่นแรกก็ได้ครับที่ได้ทำการฝึกงานหนึ่งปีครับผมซึ่งผมฝึกงานมาแล้วประมาณหกเดือนครับที่ผมเข้าไปเลยเนี่ยเออผมโชคดีตรงที่ บี เอส Express นะครับที่ผมเข้าไปทำงานด้วยเนี่ยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านพอดีแบบว่ากำลังจะพัฒนาบริษัทนะครับผมเลยได้เห็นแบบว่า process ต่างๆในการทำงานของเขาเขาจะพัฒนายังไงเขาต้องใช้อะไรบ้างในการพัฒนาบริษัทครับผม
อย่างที่ผ่านมาค่ะหนูก็ได้เข้าไปศึกษาดูงานที่ท่าเรือค่ะ แล้วก็เขาก็ให้ไปดูว่าท่าเรือเนี่ยทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เครนเนี่ยมันทำงานยังไงหรือว่าขนของไปยังไงเวลาไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ไปลงบริษัท พี ที ค่ะเป็นบริษัทเกี่ยวกับน้ำมันสิ่งที่ได้มานะคะต้องพูดตรงว่าหน้างานเนี่ยมันแตกต่างกับที่เรียนค่ะเราทำให้เราไปรู้ว่าหน้างานเนี่ยมันมีงานอย่างไรบ้างไปรู้ได้ว่าใน process ของการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลึกมากกว่าที่เราเรียนเราก็ได้ข้อมูลตัวนี้มาปรับเรียนในรายวิชาของเราด้วยค่ะ
เราไม่เคยบอกเลยว่าเด็กของเราจบ จากที่นี่แล้วได้งานทำเลยทันที เราจะบอกทุกครั้งว่าเด็กเราได้งานทำขณะที่ทำงานทุกคน หลักสูตรของที่นี่ทุกสาขาเราจะบอกได้เลยว่าเราไม่ได้เลือกนักศึกษาแล้วเข้ามาเรียนแล้วก็ฝึกงานแล้วก็ทำงาน แต่เราจะถามเด็กตั้งแต่แรกเลยว่าคุณอยากจะทำงานที่บริษัทอะไรของประเทศไทย ต้องบอกว่าความสามารถนะคะในเรื่องของบุคลากรที่เรามีทักษะที่ค่อนข้างหลากหลาย ก็ต้องบอกว่าวิทยาลัยเนี่ยคือเรามีทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศแล้วก็ทางเรือ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ไม่มีวิทยาลัยไหนหรือมหาวิทยาลัยไหนที่ครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเราต้องการแค่นักวิชาการ คนที่เข้ามาร่วมงานกับเราทั้งหมดเนี่ยหรือว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่เข้ามาร่วมเนี่ยก็คือมีประสบการณ์
โลจิสติกส์สำหรับธุรกิจออนไลน์นะครับไม่ใช่ทางเลือกครับแต่เป็นทางรอดครับผม
คำคมก็คือน้ำมันมันแพงนะคะ เดินทางด้วยเรือก็ได้ค่ะ
Air Cargo มันโก้จริงๆครับ
ขนส่งขนใจขนไกลไปถึงอนาคตค่ะ
คำคมของสาขาพี่นะคะโลจิสติกจี๊ดแต่จี๊ดค่ะ